สวัสดีค่ะ ซินดี้ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลต่างๆ หลากหลายอาชีพที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต โดยแต่ละท่านมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าค้นหามากมายค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ตัดสินใจทิ้งความวุ่นวายในเมืองใหญ่เพื่อมารับใช้พระเจ้าด้านไอทีในเมืองเล็ก ๆ แห่งนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เรามาพบกับเรื่องราวและพระคำในใจของอาจารย์สมชายทองเล็กกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่บ้างคะทั้งงานส่วนตัวแล้วก็งานรับใช้
อ๋ออยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบนี้ก็ งานรับใช้ก็จะมีการบุกเบิกคริสตจักรใหม่ที่นี่ พร้อมกับพันธกิจศูนย์โนอา
ค่ะ
ครับศูนย์โนอาสองอย่างตอนนี้ก็มีการทำพันธกิจ ช่วยเป็นช่างเทคนิคดูแลวิทยุชุมชนในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ส่วนงาน เลี้ยงตัวเองส่วนตัว เนื่องจากที่นี่เป็นอำเภอที่ไกลมากแล้วไม่มีธนาคาร เราก็บริการ ชาวบ้านด้วยทำระบบธนาคารออนไลน์ซึ่งก็มี รายได้พอที่จะเลี้ยงตัวเองในการให้ทำพันธกิจได้ ส่วนอินเทอร์เน็ตซ่อมคอมอะไรพวกนี้ก็เป็นบริการ ชาวบ้านแล้วก็นักเรียนนักศึกษาข้าราชการพระ ใครก็ได้ที่เข้ามาในพันธกิจศูนย์โนอามาใช้บริการเป็นเหมือนห้องสมุดดิจิตอลเพื่อชุมชนอันนี้ก็
ค่ะ
มีรายได้บ้างไม่มากเพราะว่าเราซ่อมเองได้
อืม
เราดูแลระบบเองได้ ก็เอามาบำรุงเลี้ยงโครงการ <laughs> บำรุงเลี้ยง สถานที่อะไรอย่างนี้นะครับเวลาที่เราเดินทางไปรับใช้ที่อื่น ก็ แบ่งงานกันแบบนี้นะครับ
อาจารย์สมชายมารู้จักกับพระเจ้าได้ยังไงคะ
อ๋อเมื่อรู้จักพระเจ้านั้นบ้านเกิดก็อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็
อืม
ทุกงานก็จะมีทุกปีก็จะมีรถมาฉายหนัง อาจจะจำได้ก็พอพระคัมภีร์ฉบับกระเป๋า พี ที แอล ชื่ออาจารย์สมชายเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ออกไปฉายหนังเราเป็นเด็กๆก็จะชอบเอาหนังสือ เยอะๆแต่ไม่ได้มาอ่านเอามาแช่น้ำแช่น้ำแล้วก็เอาไปยิง
อ่า
เครื่องเล่นชนิดหนึ่งเรียกว่าบั้งโป๊ะ บั้งโป๊ะที่เป็นใช้กระบอกไม้ไผ่แล้วก็ยิงกัน ก็ หลายปีทำแบบนั้นมีวันหนึ่งก็มีโอกาส เติบโตแล้วอายุก็สิบหกขึ้นมาแล้วจากสิบกว่าขวบ ก็ได้ มีเรื่อง อาจจะต้องใช้ความคิดมากแล้วก็ต้องอยู่บ้านหลายวันก็หาหนังสืออ่านก็ไปเจอ ใบปลิวสุดท้าย ใบหนึ่ง
อืม
นะเรื่อง นางรูธจำได้นะครับปกหายหมดแล้วเหลือแต่ข้างใน เมื่ออ่านสองสามครั้ง ก็ สนใจ อยากจะเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ซึ่งตอนนั้นก็อายุยังเข้าสิบหกก็ตัดสินใจเรียน พระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ แล้วก็ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากในตอนนั้นเรียนหนึ่งเพื่อรู้เรื่องพระเจ้า
ค่ะ
ไม่ชอบคริสเตียนอยู่แล้วเราก็จะได้ต่อต้านคริสเตียนได้หนักขึ้นที่สองก็คือ
อืม
อยากได้ความรู้ เพราะว่าสมัยก่อนการเรียนไม่มีที่ให้เรียนมากอะไรก็ได้ที่เราเรียนแล้วได้ความรู้มากขึ้นก็อยากเรียนแต่เนื่องจากไปรษณีย์เนี่ย เขาเห็นว่าเป็นหนังสือคริสเตียน
อืม
เขาก็เลยไปส่งบ้านคริสเตียน นะฮะแล้วทำให้คริสเตียนรู้ว่ามีคน
อืม
กำลังเรียน <laughs> พระคัมภีร์อยู่วันหนึ่งเขาก็หาโอกาสที่จะชวนไปโบสถ์ก็ก็ดีมากก็ชวนไปโบสถ์เราก็เลยคิดว่า
สนใจอยู่ตรงนี้อ๋อ
เรื่องพระเจ้า ก็ดีนะส่วน เราอยากจะไปโบสถ์ หรือไม่นั้นไม่มีใครบังคับให้เราเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็อยากไป นะวันแรกก็ได้ไปโบสถ์ ครับก็ไปก็ไม่ได้สนใจ อะไรก็แต่ฟังเทศน์แล้วก็ก็ดีมาก นะแต่ อาจารย์ก็เชิญ มีใครสนใจบ้างนะครับเพื่อนสองคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเรานั่งอยู่ตรงกลางเพื่อนสองคนก็แกล้งเรา คือว่าจับมือเรายกขึ้นนะ
อืม
<laughs> ว่าเราสนใจ แล้วก็โอ้ทุกคนทั้งทั้งโบสถ์เล็กๆก็หันมา ดีใจมากนะแต่ตอนนั้นเรากำลังยุ่งมากปวดหัวมากว่าเอ๊ะมันมันใช่เราไหมเราโดนแกล้งเงี้ย
โดนแกล้ง
คนซ้ายก็คนขวาก็แบบเหมือนล็อกเราอะ
อืม
จะให้เรา เอาพระเยซูซึ่งตอนนั้นใจหนึ่งก็ดีอยู่แล้วอยากได้แต่ใจหนึ่งก็ว่าโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะเราไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
ที่จะมารับพระเยซูตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนพระเจ้าฉุดออกมาครับทุกคนก็เอาเก้าอี้มาวางแล้วก็มาล้อมอธิษฐานเผื่อ นะ และคริสเตียนที่ที่เป็นลูกคริสเตียนที่เคย ทะเลาะเคยรังแกกันอยู่นั่นเขาก็เข้ามากอดดีใจมาก
อืม
ได้พี่อะไรเงี้ยซึ่งทำให้เรารู้สึกอายมากเราก็ไม่ดีกับเขาแต่ว่าทำไม เมื่อเรารู้จักพระเยซูเนี่ยเขาดีมากกับเราอะไรเงี้ยก็ตั้งใจว่าเราจะไปโบสถ์
อืม ค่ะ
ตลอดไม่ขาดโบสถ์อะไรเงี้ย
ข้อพระคำในใจของอาจารย์มาจากพระธรรมข้อไหนคะ แล้วก็พระธรรมข้อนี้เนี่ยมีผลในการดำเนินชีวิตยังไงบ้าง
พระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อสิบหกข้าพเจ้าไม่มีความละอาย ในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า
ค่ะ
เพื่อคนที่ เชื่อจะได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวก ต่างชาติด้วยนะครับก็แปลเป็นภาษาของตัวเองก็คือว่าข้าพเจ้าไม่มีความกลัวในเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนี้ไม่ใช่นั้นที่ไหน ข่าวประเสริฐนี้ที่พระเจ้าให้เราเนี่ยเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า
ค่ะ
เพื่อจะช่วยให้คนได้รับความรอดคนไทยก่อน และคนต่างชาติด้วย
อืม
ครับ ก็ ก็มีอิทธิพลท้าทายอยู่ว่า เวลาเรา อยากจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าเช่นพระเจ้าเลี้ยงดู นะพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราอย่างไรแล้วก็ เราสามารถจะปรับตัวได้ในพื้นที่ บ้านเกิดเมืองนอนของเราได้ไหมก่อนที่เราจะไปปรับที่เวียดนามหรือว่า ไปที่พม่าในประเทศอะไรก็ได้เนี่ยเราไม่ลองดูบ้านเราก่อนหรือ
ที่บ้านเราค่ะ
พวกยิวก่อน <laughs> คนไทยก่อนภาษาก็เข้าใจกัน
อืม
ได้ไม่ยากนะครับถึงว่าเราไม่ใช่คนอีสานเราก็ฟังได้ ฟังเข้าใจก็เป็นเหตุที่ หนุนหนุนใจและท้าทายที่จะเลือก ในการที่จะใช้พื้นที่นี้เป็นเหมือนกับ ห้องทดลองใหญ่นะครับเป็นศูนย์การทำพันธกิจ
อืม ค่ะ
ต้นแบบก่อนที่เราคิดจะไปทำ
ที่ไกลๆ
ที่ที่ไกลๆกว่านี้นะครับ ก็เคยรับใช้พระเจ้าในในตัวเมืองนะครับในตัวเมืองใหญ่
ค่ะ
ก็ ช่วงแรกของการเรียนจบพระคัมภีร์ เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากที่จะเรียนรู้คริสตจักรใหญ่ๆหรือว่าในเมืองใหญ่ว่าเขามีทำพันธกิจกันอย่างไรแต่เมื่อเรามีประสบการณ์แล้ว ในในระดับหนึ่ง นะเราก็อยากจะออกมาสู่ เมืองเมืองเล็กเหมือนกับออกทำภารกิจ ในชนบทบ้างในต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่มันแตกต่างกันยังไงคือว่า คนส่วนมากคิดว่าในในชนบทเนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยถ้าไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้
อืม
ประการแรกก็ทำให้ติดอยู่กับ องค์กรหรือว่าคริสตจักรใหญ่ๆเพราะว่าที่นั่นน่าจะมีความพร้อมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะแต่ ศูนย์โนอาพันธกิจการประกาศที่นี่เกิดขึ้นในยุคที่ พันธกิจต่างๆเกิดเรียกว่าล้ม ล้มเหลวองค์กรต่างๆเนี่ย กระจัดกระจายนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราคิดจะรับใช้พระเจ้าในในยุคนั้น ทางที่ต้นทุนต่ำที่สุดคือมา ชนบท
ชนบทค่ะ
นะถ้าเปรียบเทียบกันว่าในชนบทเนี่ยสิบปีเนี่ยต้องใช้เงินสองล้าน
อืม
อ่าสองล้านนี่เราสามารถซื้อที่ดินได้หนึ่งร้อยไร่
อืม
นะครับหนึ่งร้อยไร่ แล้วก็มีโบสถ์อย่าง ใหญ่โตได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าสองล้านถ้าทำภารกิจในเมืองในตัว จังหวัดเนี่ยอาจจะ ได้แค่เราเช่าห้องห็นึ่ง
เล กๆค่ะ
เช่าห้องหนึ่งจนกว่า เราจะโตพอที่จะไปหาซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คิดจากในในชนบทหรือต่างจังหวัดขาดผู้รับใช้มากกว่าในเมืองในเมืองก็ดีนะครับแต่ถ้าในเมืองนี่เรามีประชากร สัก ประมาณสามแสนคนอย่างอำเภอเมืองบางอำเภอนะฮะ
ค่ะ
สามแสนที่นี่มีห้าหมื่นคนแต่ห้าหมื่นคนเนี่ยเราอยู่สองคน แต่มีชาวบ้านเนี่ยมาหาเราวันละห้าสิบคนหรือหกสิบคน แต่ถ้าในโบสถ์ใหญ่หรือว่าในองค์กรเนี่ย มีคนงานหกสิบคน
อืม
แต่ มีคนมาหามาทำภารกิจอะไรก็ได้ มาหาเฉลี่ยแล้ววันละ ห้าสิบคนก็หนึ่งคนต่อหนึ่งคน แต่ในชนบทเนี่ยหนึ่งคนต่อ
อืม
ยี่สิบห้าคนหรือสามสิบคนหรือห้าสิบคนด้วย
ค่ะ
ถ้าเราเราวัดกันอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะต้องเป็นโบสถ์ใหญ่หรือองค์กรใหญ่ แต่ โบสถ์เล็กก็ได้ พระเจ้าก็จะดูว่าเราทำอะไร นะครับแล้วเรามีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ต่างจากเมืองยิ่งในยุคนี้ มี สามจี เดี๋ยว สี่จี ก็มาที่นี่พื้นที่ตรงนี้ก็มีมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงซึ่งสามารถทำให้เราสามารถจะ รับใช้พระเจ้าโดยไม่ไม่จำกัดถ้าเรารู้จักใช้สื่อ ในเมืองเนี่ย ถ้าไม่รู้จักใช้สื่อก็เหมือนคนลงไปในบ่อปลาที่มีปลาเยอะมาก
อืม
แต่จับไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่เราอยู่ในพื้นที่ที่ปลาไม่มากแต่เราจับได้ อะไรเงี้ยหมายว่าเราเราแตะได้กับกับชุมชนมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะถ้าใครไม่ลองก็ คงยังไม่รู้
ก็คงไม่รู้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สมชายมากเลยนะคะ ที่แบ่งปันพระวจนะและก็ข้อพระคำในใจกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ คิดทำภารกิจอะไรในบ้านเมืองของเราก่อน
บ้านเราก่อนค่ะ
ซึ่งเป็นการพัฒนาชาติบ้านเมืองด้วยทางหนึ่งแล้วก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ค่ะ
พี่น้องคนไทย แล้วก็บอกว่านี่ก็ภาษาของเราไม่ต้องเรียนอะไรมากแล้วก็เพียงแต่อาจจะเปลี่ยนวัฒนธรรมบาง บางเขต คิดว่าน่าจะ ออกมาในพื้นที่ในชนบทนะครับจากจากเมืองออกมาชนบทเพื่อวันข้างหน้าเนี่ยเราชินกับแบบนี้แล้วเราจะไปประเทศไหนก็ได้
อืม
ก็ขอท้าทายนะครับว่า ไม่ต้องกลัวในเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐนะครับเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าถ้าเราอยากจะสัมผัสฤทธิ์เดชของพระเจ้า ออกมาครับไม่ต้องอยู่ ในที่ที่เราเคยอยู่เท่านั้นนะครับแล้วพระเจ้าจะให้เราได้ประสบการณ์นะครับ
อย่าให้เรื่องราวของพระเยซูอยู่แต่ในพระคัมภีร์ แต่จงเป็นแบบอย่างชีวิตและประกาศเรื่องราวของพระองค์ออกไป และกลับมาพบกับรายการพระคำในใจ รายการที่จะนำเอาข้อพระคัมภีร์ดีๆ กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาหนุนใจคุณผู้ชมให้มีกำลังก้าวต่อไปได้ใหม่ แล้วพบกันทุกวันพฤหัสบดี สามารถรับชมรายการได้ที่ ไทย ดอท ซี จี เอ็น ที วี ดอท เน็ต หรือใน YouTube ก็สามารถชมได้เพียงพิมพ์คำว่าพระคำในใจ สำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อาจารย์มีมุมมองในการรับใช้พระเจ้ายังไงบ้างคะ?